เขาเป็นตัวโดนก่อน
เต็มเลย
อยู่ว่าไดดอกมันโดน
เรียนมุดหัวเข้าไป
ของเขามันถึงก่อนนะตอนหนึ่งหลับเล็กตอนหนึ่งนะ
ก็มาให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์เป็นไงบ้างอาจารย์
มันจังหวะ เราก็เข้าเดินเข้าไปทำแล้วแต่ว่าของเขามันศอกจังหวะบวกศอกกัน ของเขามันถึงก่อน
ครับ
แล้วก็ของเขาของเรามันโดน
ครับ
ของเขามันถึงก่อน
อาจารย์คิดว่าเกมยาวๆนี่จะจบแบบไหน
ก็น่าจะกินนะเพราะว่าช่วงช่วงที่ก่อนเราจะโดนมันก็โดนของเราแล้วก็ จังหวะพอดีเด็กมันย่ามใจมากเกินไปอ่ะ มันย่ามใจมากเกินไปมันก็คิดว่าเขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ย่ามเข้าไปย่ามใจเข้าไปก็ จังหวะศอกบวกตอนแรกศอกกันมันก็ของเขามันถึงก่อนอ่ะ
ถึงก่อน
ถึงก่อนแล้วก็มันโดนโดนแล้วก็แรงด้วย
ถ้าถ้าเกมยืดเยอะไปก็น่าจะสนุกอาจารย์นะถ้ากำลังกำลังกำลังจะเดินทำเลยครับ
ครับ ก็มันย่ามใจมากมันย่ามใจ
ครับ ครับผมอาจารย์ให้กำลังใจครับผม
เตะขาก่อนแล้วเตะเข้าไปบวกเออบวกแล้วเขาปากศอกมาอย่างว่าครับพอคิดจะบวกก็ต้องมีลูกสวนอยู่แล้วแล้วเขา
เขาด้วยเดี๋ยว
เขาด้วยฝีมือตั้งแต่ นี่ยังไม่มากรุงเทพเลยมั้งต่อยระดับกระโดดเยอะมากเงี้ยถือว่าดีแล้วเดี๋ยวค่อยไปพัฒนาตัวเอง
อ่าอ่า
ประสบการณ์ในชีวิต
รถถังมีโปรแกรมยังไงบ้างครับ
โปรแกรมผมเดี๋ยวจะยืนยันอีกครั้งครับ อาจจะเดือนสิงหาเนี่ยครับ
เดือนสิงหานะครับกับใครรู้ไหมตอนนี้
ยังยังไม่แน่นอนครับ
ในในในเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศ
ต่างประเทศครับ
โอ้โอเคนะโอ้ล่าล่าล่าเงินดอลลาร์ดอลลาร์เลยนะโอ้โหเรียกเสียถังนะ
เรียกเกียรติ เรียกรถถังก็พอเรียกเสียผมไม่คุยด้วย
โอเคโอเค
นะ
โอเคแล้วทางโอเคอ่า
ผมมาทำอะไรเนี่ยนักข่าววันนี้ฮะเตะบอลไหมเนี่ย
เตะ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 เจอกันตอนเย็น
นี่เดี๋ยวไปรับเมีย
ก็ปลดแล้วไงครับคุณเกม
หมายถึงว่าปลดล็อกว่างเพราะว่าเรามาก็คือเป็นรองพอสมควรนะคะเป็นรองเยอะเลยแหละ
ครับ
เออครับผม
แล้วก็ระหว่างที่ชกเนี่ย ราคาเราทำเขาน้องก็เหมือนมีอาการ เราก็ไม่มีอะไรกระเตื้องขึ้นมาเลยใช่รู้สึกว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องอ่ะเปลี่ยนเกมเพราะว่าต้องบวกเราต้องสู้อะค่ะ
โอ้โห เออ
น้องมีอาการขาก็
เออ
รู้แล้วว่ามันพะวงก็
ครับ
เล่นใช้อาวุธอื่นบ้าง
เตรียมเตรียมมานี่เตรียมมาทั้งเตะขาทั้งทั้งทั้งศอกทั้งอะไรเหรอ
ใช่ค่ะก็ซ้อมมาตามแบบแผนปกตินี่แหละค่ะแล้วก็
อืมอืมครับครับ
ดีว่าเตะแล้วนะเขามีอาการชัดเจน แต่ว่าแค่ว่าเออคะแนนมันไม่กระเตื้องขึ้นเลย
อ๋อ
ราคามันไม่มาเลย
อืมอืมอืมอ๋อนี่
บรรยากาศสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างใช่ไหมครับ
ใช่สิ่งแวดล้อมไม่มีเลยใช่
นี่นี่ก็เลย นี่ก็เลยเลยเลยบอกว่าปลดล็อกไง
เกณฑ์เกณฑ์
ใช่เหมือนปลดล็อกเลย
แต่แต่ว่าไม่ใช่ว่าน้องแพ้มา
ไม่ใช่อะเพิ่งชนะมาค่ะเพิ่งชนะมาใช่ชนะมา
คือคืออ๋อน้องชนะมา อ๋อปลดล็อกก็คือว่าปลดปลดล็อกราคาปลดล็อกอะไรทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ ครับผมนี่คือคุณเปรมนะเอ้าอนุวัฒน์วันนี้เก๋าเรียกพี่เลยนะโอ้โหวันนี้กดดันไหม
กดดันอยู่ครับ เพราะว่าทำ
ยังไงกดดันยังไง
เหมือนราคาเป็นรองอะไรเขาเยอะด้วยครับ
เออเออ อ๋อ
ทั้ง
ราคาเป็นรองหลายช่วงตัวเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับ ประสบการณ์ไม่เป็นรองอยู่แล้ว แต่ว่า
เออ
ราคาขึ้นมาเป็นรอง
เนอะแล้วแล้วเราแล้วเราแล้วเรามีความมั่นใจว่าเราเราจะพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ไง
ถ้าไม่ตีขา
เออ
น่าเขาเขาโดนขาแล้วก็มีพะวง แล้วจังหวะเขาจะบวกแล้วก็ผมว่าบวกสองอย่างนี้โดน
รู้รู้เลยไหมตอนเตะขารู้เลยใช่ไหม
ว่าเขา
ว่าเขาพะวง
เขาเจ็บ
อ๋อรู้เลยทำไมเราไม่ย้ำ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 ขาหรือว่ามันได้จังหวะศอก
พอย้ำย้ำผมตีขาปั๊บแล้วก็จะเขาจะเข้ามาตาคุบแล้วผมฟันศอก
อ่า อ๋อจังหวะนี้เลยใช่ไหมเคยน็อกใครมาไหมเนี่ย
ใช่ครับ หลายหลายครั้งครับ
จังหวะเนี้ย เหรอโอ้พอว่าพอว่าชกเข้าไปนี่รู้เลยใช่ไหม
โดนเต็มเต็มๆเลยครับ
รู้เลยว่าไม่ไม่
ไม่ลุกแน่ครับ
ไม่ลุกแน่นอน โอ้นี่คือปลดล็อกนะ
ใช่ครับ
ชนะมากี่ครั้งกันน้อง
ชนะมาสองครั้งครับ
สองไฟต์ติดแล้วนะ
ครับ
กดเอ่ออาชีพเท่าไหร่วันนี้
น่าจะร่วมแสนครับ
โอ้โหโล่แสนในหัวมาเชียร์ด้วย
ครับ
วันนี้ในทำให้ในหัวสำเร็จแล้วนะเอาละครับอายุเท่าไหร่นะอายุ
ใช่ครับ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าปีจังหวัดไหน
พัทลุงครับ
บอกพี่น้องติดตามหน่อยอ้าวขอบคุณใครบ้างอะไรว่ากันไปเลย
ก็ ว่าพี่น้องเจ้าบรรลุงช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้กันนี้กันตลอดนะครับ
อ่า ครับผม
จะทำให้ดีกว่าเดิม
เอาละครับพิกัดที่ดีที่สุดคือพิกัดไหน
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดนะ เอาละครับผมอ่ายินดีด้วยนะ.